เพื่อนๆคะ เรื่องเงินเรื่องทองใครๆก็ชอบ ยิ่งรับเงินรับทองแล้วทุกคนชอบแน่นอนค่ะ เรื่องอโกนิมาแล้ว ทุกคนได้ยินชื่อต้องชอบแน่นอนค่ะ เราเองก็ชอบค่ะ เราไปดูกันค่ะอโกนิมารับเงินรับทอง อโกนิมารับเงินรับทอง เป็นไม้ที่มีความเชื่อเรื่องการค้าขาย เรื่องการรับเหมาก่อสร้าง ตามความเชื่อแล้ว ผู้รับเหมาหลายท่านมักนิยมปลูกอโกนิมารับเงินรับทองไว้ เพื่อป้องกันโกงค่าแรง สำหรับเจ้าหนี้ทั้งหลายก็นิยมปลูกไว้เพราะจะได้รับเงินรับทอง ไม่เว้นแม้แต่นักเสี่ยงโชคลาภก็นิยมปลูกอโกนิมารับเงินรับทอง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าอยากพิสูจน์ก็หามาปลูกกันค่ะอโกนิมารับเงินรับทอง